ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ นักเที่ยวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเลิศนนท์ศิลานะครับต้นข้าวดนตรีทัวร์ พาลูกทัวร์พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวที่ เขาใหญ่ หรือว่าวังน้ำเขียวนะพื้นที่ติดกันเชื่อมต่อนะครับ เมื่อวานเราก็เดินทางมาทางมาพักที่ปากช่องนะฮะหนึ่งคืนขึ้นมาที่เขาใหญ่อีกหนึ่งคืน แล้วก็มาต่อที่วังน้ำเขียว ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟลอราพาร์คนะครับ ซึ่งเป็น จะบอกว่าเป็นป่าดอกไม้สวนดอกไม้ที่งดงามมากในเมืองไทยนะถือว่าไม่ไกลจาก กรุงเทพด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีผู้คนเยอะฮะวันนี้มาวันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันอาทิตย์ ก็จะมีผู้คนมาท่องเที่ยวกันเยอะ พื้นที่ของเขาก็จะกว้างมาก ก็เป็นพื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่นะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่งดงาม ทำให้หลายๆคนใฝ่หา คิดถึง กับการที่ได้มาท่องเที่ยว ในวันดีๆแบบนี้นะครับ ในวันหยุดนะฮะอย่าลืมนะพานักท่องเที่ยวนะครับ เดินทาง มาท่องเที่ยวกันนะ ติดต่อรถ ทัวร์กับผมได้นะฮะรถตู้นะครับ 086-059-0509 086-059-0509 นะวันนี้ลูกทัวร์เราเดินทางมาจากศรีสะเกษนะฮะ ก็ถือว่าเป็นงานที่มาทั้งมาเล่นดนตรีด้วย แล้วก็มาเลี้ยงส่ง เลี้ยงต้อนรับเลี้ยงรุ่นไปด้วยหลายอย่างนะวันนี้ 3 คืนนะฮะ นี่ก็รอบล้อมด้วยภูเขาที่ ตั้งแต่งานที่งดงามนะครับ ดอกไม้นี่ต้องไม่ต้องพูดถึงว่าเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ผีเสื้อนะครับ การแสดงนิทรรศการผีเสื้อ นะด้านนู้นที่มองเห็นเป็นจุดชมวิวนะฮะจุดชมวิวที่สามารถมองไปได้ไกลทอดสายตาไปได้ไกลนะครับ จริงๆพื้นที่ตรงนี้เยอะมากกว้างมากฮะเรายังเดินกันไม่ครบนะฮะ ก็จะเก็บภาพ บางส่วน ไปฝากพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ สนใจรถทัวร์นำท่องเที่ยวนะฮะกับผมเลิศนนท์ศิลานะครับเมื่อคืนทั้งมาเล่นดนตรีให้ด้วยนะฮะ 086-059-0509 หาท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยไปสนุกสนานทั้งไปและกลับครับ นี่คือบรรยากาศที่อยากพาทุกท่านมานะครับ ไม่ว่าจะมาจากทาง อุบลศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์นะฮะส่วนนั้นก็ไม่ไกลนะครับ หรือว่าจะมาจากกทมก็ไม่ไกลนะใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ เมื่อคืนเรานอนเต็นท์กัน บรรยากาศดีมากนะครับ อาฝากไปด้วยนะฮะกับต้นข้าวดนตรีทัวร์ครับ 086-059-0509 นะครับ